อีหยังวะมาขี่หลังเฮ็ดหยังวะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนเราอยู่กับช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็ก นี่เรามีชุดใหม่ให้ต้นข้าว ดูท่าทางต้นข้าวจะชอบ เป็นชุดคาวบอย ดื้อ เราจะเอาคาวบอยมาคุม ดูสิ ว้าว มา เดี๋ยวเรามาใส่ชุดคาวบอยให้ต้นข้าวกันนะคะ นี่คาวบอยถือเชือกด้วยเห็นไหม ดูสิดูสิ อย่าเพิ่งงับอย่าเพิ่งงับอย่าเพิ่งงับรอก่อนรอก่อน เขาจะทำร้ายคาวบอยแล้ว ไหนว่าใส่ยังไงวะ เฮ้ย อ๋อ แล้วคาวบอยจะคว่ำไปแล้ว ไปเลยเลยเลยไปแล้วไปแล้ว โอ้โห สลัดสะบัดคาวบอยร่วงไหมไม่ร่วงเอ๊ะอะไรขี่หลังวะ นี่ยังขี่หลังวะ ถ่ายข้างหน้านี่ไหมนะ เอ้า นี่ยังขี่หลังวะเฮ้ยมีคาวบอยมาคุมแล้วเอ๊ะ ผู้ใดขี่หลังวะ ฮะ ผู้ใดขี่หลังวะเป็นไดครับ โอ้โห คาวบอยหน้าอย่างเหี้ยมเลยอ่ะ ดูหน้าคาวบอยสิเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะฮะคาวบอยฮะใครผู้ใดเมื่อกี้หลังเอ้า เดี๋ยวพัง เดี๋ยวพังหนูจะงับคอคาวบอยอย่างนี้ไม่ได้ลูก ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยคาวบอยก่อนเอาคาวบอย <laughs> จัดคาวบอยก่อนนะคะ มาไซบีเรียนเราจะทำร้ายคาวบอยซะแล้ว ผู้ใดมาขี่หลังนี่มันบ่ได้เด้ มันหยามไซบีเรียนเด้เอ้านี่ มันขี่หลังเฮ็ดหยังวะ เอา คาวบอยตายอ่องแล้วลูก คาวบอยตายอ่องแล้ว เอาให้คาวบอยเขาเท่ๆอยู่บนหลังหน่อย
ไปกัน ไปกัน
มันบ่ได้เด้ มาขี่หลังไซบีเรียนได้จังไดวะไซบีเรียนบ่ยอมเด้นี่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  โอ้ ไม่รอดไม่รอดคาวบอยเราไม่รอดตายอ่องแน่นอนอย่างนี้ คาวบอยเราตายอ่องแน่นอน
เขาขี่ก็แน่
อุ้ย ไม่ขี่หลังเห็นยังวะนี่ ไม่ขี่หลังเห็นยังนี่นี่เอาเอาเอา อีหยังวะไม่ขี่หลังเห็นยังวะ ไปแล้วเฮ้ยเอากัดลุงนี่มีคาวบอยคอยคุมครับเราตายแล้วเขาสู้กับคาวบอยผู้คุม และแล้วเขาก็อยู่กับคาวบอยอย่างสงบ นี่ เราให้คาวบอยเลี้ยงไซบีเรียนซะเลย เอาอย่าไปกินดอกบัว สั่งเถาะสั่งคาวบอยเถาะให้มันอยู่ไปเถอะ อยู่ด้วยกันได้ละครับ ยอมจำนนต่อพี่คาวบอยละครับ ต้องให้พี่คาวบอยมาคุม พี่เลี้ยงตัวใหม่ของต้นข้าวครับ โอ้พี่เลี้ยงหน้าโหดมากเลยอะ ดูสิ พี่เลี้ยงหน้าโหดมากๆเลย